ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดเชียงรายเนี่ยที่เวลาเดียวกันนะครับก็คือมีฝนตกแต่แต่ไม่หนักขนาดสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นภาพขยายของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับอันนี้ก็คือตำบลแม่เปาจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำนะฮะที่สูงนะครับแล้วก็ น้ำจากแม่เปาเนี่ยก็จะไหล นะครับเข้าสู่พื้นที่เกษตรนะครับ ในอำเภอในเขตของตำบลเชียงรายนะครับก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำอิงนะครับเส้นสีฟ้าก็คือแม่น้ำอิงนะครับก่อนที่จะไหลลงสู่น้ำโขง รูปนี้ผมพยายาม สรุปปัญหาให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับหลังจากที่ฝนตกหนักนะครับที่ตำบลแม่เปาแล้วนะครับน้ำที่ห้วยแม่เปาเนี่ยก็สะสมตัวนะครับสูงขึ้นจากรูปเนี่ยนะครับแล้วก็มาไหลรวมกับน้ำเส้นก็คือห้วยแม่ต้านะครับทำให้น้ำเนี่ย มาเกิดนะครับรอการระบายอยู่ที่ตรงถนนหนึ่งสองหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับเส้นนี้นะครับที่เราเห็นในในรูปเนี่ยนะครับก็เกิดเป็นวงพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับมีผลกระทบประมาณ สี่พัน กว่าครอบครัวนะครับสิบกว่าตำบลนะก่อนที่น้ำพวกนี้จะรอระบาย ลงสู่แม่น้ำอิงต่อไปนะครับก็จะเห็นว่านอกจากฝนตกในปริมาณที่ไม่น่าเชื่อแล้วนะครับ ก็อีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสิ่งกีดขวางทางน้ำเนี่ยนะที่มันชัดเจนมากนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับจากงานวิจัยนะครับของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับร่วมกับทางปอของเชียงรายนะครับได้สำรวจพื้นที่สิ่งกีดขวางนะครับในพื้นที่แม่เปานะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากคราวนี้นะครับ เราพบว่านะครับในในในโครงการวิจัยพบว่ามีมีมากกว่า ยี่สิบห้า จุดนะครับที่เป็นที่เป็นผลกระทบ อันนี้ก็จะเห็นแสดง จุดที่มีปัญหานะครับที่น้ำถูกล็อก ก็ผลกระทบก็ ทำให้มีราษฎรเนี่ยได้รับผลกระทบประมาณ สี่พัน ครัวเรือนนะครับมีโรงพยาบาลหนึ่งแห่งนะครับโรงเรียนหนึ่งแห่งแล้วก็วัดหนึ่งแห่งนะครับคอสะพานสามจุดมีถนนขาดด้วยสองจุดด้วยกันนะครับที่เป็นข้อมูลจากปภเชียงรายนะครับ ก็เราจะเห็นว่าการเตือนภัยนะครับในเขตของตัวที่เป็น พื้นที่ลุ่มน้ำนะที่อยู่ ที่อยู่ทางตอนบนนะที่ที่เป็นพื้นที่เขานะที่เราเรียกว่าไซโคเนี่ยก็ยัง ไม่ได้มีระบบนะครับที่ที่ชัดเจนทาง พื้นที่ในเขตเมืองที่เป็นที่มี ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่นะครับถ้าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจสูงนะฮะอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ เราก็จะมีระบบการเตือนภัยที่น้ำปิงนะครับแล้วก็น้ำวังที่จังหวัด ลำปางนะครับแล้วก็ที่แพร่เนี่ยน้ำยมก็มีระบบเตือนภัยนะครับแม่น้ำน่านก็มีนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าระบบเตือนภัยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะถูกกระจายตามความสำคัญทางเศรษฐกิจแต่จากฝนตกคราวนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นว่า รูปแบบของการตกที่มันหนักที่มันหนักขนาดนี้นะครับการ ทำงานนะครับการเตือนภัยเนี่ยก็คงจะต้องขยับขึ้นไปอยู่ บนที่สูงนะครับบนต้นน้ำนะครับที่มี ชุมชนอยู่ขนาดใหญ่เนี่ยอย่างอย่างแม่เปาเมื่อวานนี้นะครับที่พยานหลัก อันนี้ก็จะเป็นการวิจัยนะครับของโครงการของแผนงาน น้ำมั่นคงนะครับเป็นของจังหวัดเชียงรายนะครับก็จากปีที่ผ่านมาเนี่ย น้ำกกนะฮะได้ไหลเอ่อล้นเข้าท่วมจังหวัดเชียงรายนะครับสร้างความเสียหายให้กับครัวเรือนประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ครัวเรือนนะครับระบบน้ำประปาและก็ไฟฟ้าเนี่ยทำงานกว่ากว่าสองอาทิตย์นะครับสภาหอการค้าไทยได้ประเมินมูลค่าความเสียหายประมาณพันล้านบาทก็จะเห็นว่ามัน การเอ่อล้นของ mainstream นะครับที่ผ่านเขตเมืองเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้ทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับทางงานวิจัยก็ได้ร่วมกับทางกรมชลประทานนะครับสำนักบริหาร และอุทกวิทยานะครับแล้วก็ศูนย์อุทกวิทยาชลประทานภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำแล้วก็ปภนะครับเราก็มาช่วยกันเก็บข้อมูลนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะสร้างเกณฑ์การเตือนภัย นะครับตอนนี้เราก็ได้เกณฑ์เฝ้าระวังการเตือนภัยน้ำบกแล้วนะครับแล้วก็เราได้สนับสนุน ข้อมูลนะครับในการติดตาม
ได้ตังค์
สถานการณ์น้ำรายวันนะครับให้กับศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย
สองพัน ไนกี้ของพี่อ่ะเราก็ได้แต่เช้าไม่ได้
ลุ่มน้ำโขงเหนือของสทนชนะครับ
เรื่อง
แล้วเราก็มีเว็บไซต์นะครับแล้วก็เว็บเพจนะฮะ ระบบเตือนภัยและก็แนวทางป้องกันน้ำท่วมในเขตเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับภาพนี้ก็จะแสดงเกณฑ์นะครับที่เราใช้ในการเตือนภัยที่ต้นน้ำนะครับเราใช้ที่สถานีแม่ระวางท่าตอนก็สถานีของที่เชียงรายสถานีแม่ระวางท่าตอนที่อยู่ในเขตอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะใช้ระยะเวลาในการเตือนภัยเนี่ยประมาณ สองถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับจากน้ำตกทางต้นน้ำที่ไหลมาสู่เชียงราย ขั้นตอนต่อไปของงานวิจัยเราก็กำลังโฟกัสการทำแผนที่ flood map นะครับเพื่อที่จะใช้เป็น guideline นะครับในการอพยพนะครับแล้วก็ขนของขึ้นเมื่อมีน้ำท่วมครับ ทางโครงการวิจัยก็ยังได้ร่วมกับทางเครือข่ายภาคประชาชนนะครับเราก็ทำระบบเตือนภัยน้ำท่วมนะครับทางตอนบนในเขตอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับและไล่ลงมาจนถึงจุดบรรจบของจังหวัดเชียงรายกับเชียงใหม่นะครับเจ็ดชุมชนด้วยกันนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า จากโจทย์เมื่อวานนะครับที่น้ำท่วมที่อำเภอแม่เปา นะครับที่ตำบลแม่เปาอำเภอพญามังรายเนี่ยจะเห็นว่าเกิดจากน้ำป่านะครับน้ำบนภูเขาเนี่ยที่มีที่ไหลผ่านชุมชนขนาดใหญ่ ประมาณสิบ สิบกว่าตำบลนะครับก็จะไหลลงแม่น้ำอิงนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าการเตือนภัยในพื้นที่บนภูเขานะครับที่น้ำเป็น flash flood ที่ไหลลงมา ท่วมนะพื้นที่ชุมชนด้วยระยะเวลา อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับก็ยังจะต้องการนะครับการวิจัยนะครับการใช้ข้อมูลฝนนะครับจากเรดาร์คอมโพสิตนะครับเอามาร่วมกับ ความสำคัญของ แบบจำลองของน้ำน้ำฝนและก็น้ำท่านะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะขยายเวลานะหรือว่าเตือนภัยในในช่วงที่มันเป็นแฟลชฟลัดเนี่ยได้อย่าง แม่นยำขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของน้ำท่วมนะฮะที่ที่เมื่อวานแล้วก็เป็น โครงการเป็นแผนงาน ในการวิจัยนะครับของของทีมวิจัยในในเขตภาคเหนือตอนบนนะฮะที่ที่จะมีเรื่องน้ำป่าด้วยครับขอขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณมากนะอาจารย์
ขอบพระคุณครับอาจารย์สุริยครับ คุณสตีฟแทนเนี่ย ขอสไลด์ขึ้น ครับก็สิ่งที่มาพร้อมกันนะกับน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมเนี่ยก็ในพื้นที่ภูเขาเนี่ยก็อาจจะมีดินถล่ม ครับแต่ว่าอาจจะมีคำถามนะว่าครั้งนี้จะถล่มไหม นะครับ เรามาดูภาพรวมนะฮะของหมู่บ้านเสี่ยงภัยต่อดินถล่มทั่วประเทศเนี่ย เรามีทั้งหมด แบบที่หนักๆเลยเนี่ยประมาณห้าหกพันหมู่บ้าน ถ้ารวมทุกระดับเนี่ยจะประมาณหมื่นกว่านี่คาดการณ์เฉพาะที่หนักๆนะครับ ในภาคเหนือเนี่ยถือว่าเป็นประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ นะก็มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับหรือถ้าเกิดจะรวมทั้งหมดเลยก็น่าจะประมาณ สองสามพันนะครับท่านจะเห็นว่าเราจะทำยังไงนะฮะที่เราจะทำให้หมู่บ้านเหล่านี้ปลอดภัยด้วยจำนวนที่เยอะมากนะครับ แผนที่นี้นะครับเป็นแผนที่ พื้นที่เสี่ยงดินถล่มของจังหวัดเชียงราย นะครับซึ่งทำจากแบบจำลองนะครับที่ทางทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยทำมานะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นสิบปีนะเราเรียกว่า ไดนาสไลด์ อันนี้ก็จะตอบคำถามว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดไปนะครับที่พญาเมงราย จะมีดินถล่มตามมาหรือไม่ท่านจะเห็นว่า พื้นที่อำเภอพญาเมงรายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับแล้วก็จะมีภูเขา
เพราะว่าเดี๋ยวไม้มาก
เล็กๆอยู่ก้อนหนึ่งนะครับตรงนี้
อันนี้ไม้มากเกินไปก็เลยตัดแต่ว่า
ถ้าเทียบกับนะฮะพื้นที่ที่น่ากลัวกว่าเยอะนะครับ
มันจะทำถนนต่อไม้อย่างบางคนมาใส่
ก็คืออำเภอแม่ฟ้าหลวงนะฮะอำเภอเมืองนะครับอำเภอแม่สวยนะฮะหรือแม่สายซึ่งจริงก็มาจากพม่า
บ้าน
นะแถบนี้น่ากังวลกว่าเยอะนะครับซึ่ง ปีที่แล้วนะฮะปีหกเจ็ดนะฮะฝนตกบริเวณตะวันตกนี้ครับแล้วก็มีดินถล่ม
ม่วง
มีคนเสียชีวิตนะฮะ ถัดออกไปเนี่ยก็คือที่แม่อายที่เชียงใหม่เนี่ยเสียชีวิตหกคนนะครับแล้วก็เข้ามาที่แม่ฟ้าหลวงเนี่ย คนหรือสองคนนะก็มีคนเสียชีวิตในพื้นที่นี้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์อังกูลให้ดูรูปฝนไปแล้วนะครับว่ามันตกบริเวณแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับว่าถ้าเกิดฝนมันขยับ นะฮะ move มาบริเวณที่มันเป็นพื้นที่ชันและสูง นะครับคือประเด็นสำคัญสำหรับดินถล่มก็คือว่า ถ้าฝนตกหนักน้ำมาก่อน นะถ้าเป็นพื้นที่ชันและสูงและธรณีวิทยาได้ดินตามมาซึ่งอันนี้การช่วยเหลืออีกคนละเรื่องเลย ทีนี้คำถามคือตอนนี้เรา เฝ้าระวังอย่างไรนะครับ จากงานวิจัยนะครับที่เราทำร่วมกับวชมานานมากนะครับเป็นสิบปีแล้วก็เราก็ทำวิจัยร่วมนะฮะกับทางกรมทรัพยากรธรณีและก็สสน นะครับเรารับข้อมูลน้ำฝนล่วงหน้านะฮะของสสนมานะครับแล้วก็มาเข้าสู่โมเดล นะฮะที่สามารถจะคาดการณ์ไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสองวันได้ ในเรื่องของดินถล่มนะครับ เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่มีการเตือนดินถล่มเพราะว่ามันไม่ได้อันตรายและท่านก็จะเห็นว่ามีแต่น้ำที่มาอย่างไรก็ตามคำถามถัดไปคือแล้วในอีกสองสามวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นะครับเอาวันนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือแบบจำลองตัวนี้ที่เจาะลึกลงมาเป็นรายวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือที่จังหวัดน่านแล้วจริงๆแล้วถ้าอาจจะไม่เป็นข่าวนะครับ น้ำท่วมที่พญาเมงรายเนี่ยแต่จริงๆแล้วมีดินถล่มที่น่านนะครับ สองสามจุดนะฮะแต่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นข่าวมากนะครับแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ สำหรับพรุ่งนี้เหรอครับ สำหรับพรุ่งนี้ท่านจะเห็นว่านะฮะ เชียงใหม่มาแล้วนะครับที่อำเภอฝาง นะครับแล้วก็ที่จังหวัดตากนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วน่าจะมีกาญจนบุรีอยู่ข้างล่างนะครับ ข้อมูลนี้ค่อนข้างจะเกือบๆจะ real time ผมเรียนด้วยความสัตย์จริงนะเมื่อกี้นี้ผมก่อนที่จะขึ้นมาบรรยายเนี่ยข้อมูลเชียงใหม่ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่เชียงใหม่ขึ้นแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้มีแต่ที่จังหวัดตากนะกับกาญจนบุรีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราคงจะต้องเฝ้าระวังนะที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายตามพื้นที่ตามตารางนี้เลยนะครับแล้วก็ตากทีนี้คำถามคือเอ๊ะอันนี้มันเป็นข้อมูลที่นักวิจัยรันแล้วก็จบแค่นี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับ หน้าเว็บที่ท่านเห็นตัวนี้เนี่ยคือหน้าเว็บที่กรมทรัพยากรธรณีใช้ในการปฏิบัติงาน สิ่งที่กรมทรัพย์ทำก็คือว่าจากโมเดลตรงนี้ที่เราพัฒนาร่วมกันระหว่างกรมทรัพย์สสนแล้วก็เกษตรเนี่ยเขาใช้ operate ทุกวัน นะเพียงแต่ว่าไม่ได้จบเฉพาะเป็น computer study ตรงนี้เขาต้องมีการโทรเช็ค นะกับเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ด้วย นะครับนะถึงปริมาณน้ำฝนถึงลักษณะน้ำนะประเด็นสำคัญเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าการเกิดดินถล่มเนี่ยมันจะไม่เหมือนเรื่องของน้ำท่วม ดินถล่มและอันตรายเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะจุด นะภูเขามีบริเวณที่ชันและไม่ชัน ถ้าดูภาพนี้ก็จะเห็นภาพนะครับว่าหมู่บ้านนี้นะครับอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ บริเวณบางพื้นที่ก็ไม่มีอันตราย นะแต่เมื่อใดที่อยู่ตามร่องน้ำก็จะอันตราย นะท่านจะเห็นภาพว่าการจัดการดินถล่มเนี่ยเป็นเรื่องที่ลงไปเฉพาะจุดเฉพาะหมู่บ้านแล้วก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำคืออะไรครับนะท่านจะเห็นว่าถ้าตามรูปนี้นะครับที่บ้านดอยแหลมนะครับมีคนเสียชีวิตหกคนเมื่อปีที่แล้วผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตไปด้วยนะครับนะฮะแล้วก็มีหลายหลังนะครับไปอยู่ตามร่องพวกนี้แหละ นะครับแล้วก็ไหลลงไปดังนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับสิ่งที่ทีมวิจัยทำนะฮะก็คือเรา อาศัยข้อมูลทางวิชาการนะครับลงไปสำรวจพื้นที่ว่าบ้านแต่ละหลังในหมู่บ้านเนี่ยยกตัวอย่างเช่นดอยแหลมเนี่ยมีประมาณสองร้อยกว่าหลัง ไปสำรวจทุกหลังเลยนะฮะว่าแต่ละหลังเนี่ยอยู่ยังไงแล้วมีความเสี่ยงอย่างไร นะฮะโดยวิธีการของเราคือทำอย่างนี้ครับ เรากำลังมองกระบวนการทางสังคมในระยะยาวนะครับเราพัฒนาแบบฟอร์มซึ่งเอาความรู้ทางวิชาการใส่เข้าไป ให้ง่ายแล้วเสร็จแล้วเราให้นักเรียนมัธยมประมาณ สี่ห้า คนแบ่งเป็นกลุ่มท่านนึกภาพนะฮะบ้านสองร้อยหลังนะฮะในช่วงสิบ ยี่สิบหลังแรกๆเนี่ยนักวิจัยก็ลงไปช่วยเทรนแต่หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเด็กนักเรียนเหล่านี้ทำเสร็จหมดสองร้อยหลัง สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่ากระบวนการสังคมในระยะยาวคือว่าเด็กก็จะเข้าใจแล้วว่าบ้านตรงไหนที่อยู่แล้วไม่ปลอดภัยก็ได้ความรู้จากเราไปแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาเขาก็จะไปอยู่อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะฮะแต่นี่จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับที่บ้านดอยแหลมเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นว่าข้อมูลสำรวจพบว่าบ้าน เอาผมเอาตรงนี้ก่อนบ้านที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมีแค่ยี่สิบสามหลัง ความหมายคือตัวบ้านเนี่ยไปอยู่ตามร่องน้ำตามอะไรเนี่ยนะฮะมายี่สิบสามหลังแต่บ้านที่สร้างในลักษณะที่ล่อแหลม ยกตัวอย่างเช่นมันไม่ได้ชันมากหรอกครับแต่ไปสร้างโดยการตัดที่มันชันแล้วก็ไปอยู่นะฮะหรือบริเวณที่มันไม่ควรจะถมก็ไปถมแล้วก็ไปปลูกบ้านมีถึงเก้าสิบหกหลัง ความหมายคืออะไรครับความหมายคือเรากำลังพูดถึงการผสมรวมกันระหว่าง natural disaster และ man-made ที่อาจจะเข้าใจผิดในการอยู่อาศัย ดังนั้นทำยังไงถึงจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดเขาได้นะครับก็เริ่มจากกระบวนการที่หมู่บ้านนี้ครับดังนั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับในบ้านดอยแหลมเนี่ยนะฮะมีบ้านเสี่ยงประมาณครึ่งหนึ่งคือหนึ่งร้อยสิบเก้าหลังจากสองร้อยกว่าหลัง นะครับเราก็ทำกระบวนการเดียวกันนี่นะครับในพื้นที่อื่นนะเราทำกระบวนการเดียวกันกับที่ บ้านแม่หม้อที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับนะฮะโดยที่แม่หม้อเนี่ยก็คราวที่แล้วเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน นะครับนะฮะเราก็แบ่งเป็นโซนให้ตามวิชาการนะครับแล้วในแต่ละโซนเนี่ยเราก็คุยกับเขาเขามีหัวหน้าอยู่แล้วก็เรียกหัวหน้าป๊อกป๊อกคือซอยนะฮะแต่ละป๊อกเนี่ยนะฮะก็จะมีคนดูแลเราก็ทำกระบวนการเดียวกันให้เขาไปสำรวจบ้านก็พบว่าบ้านที่ปลูกอย่างไม่ปลอดภัยแปดสิบสาม แปดสิบแปดนะแต่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัยจะเยอะกว่า นะฮะเพราะว่าลักษณะดูสิครับข้างบนนี่คือภูเขานะฮะแล้วก็บ้านเนี่ยก็อยู่ตรงตีนเขาหมดเลย ดังนั้นยังไงน้ำก็ผ่านอยู่ดีนะครับก็มีสี่สิบสามหลังรวมหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหลัง เมื่อทราบแล้วนะฮะว่ามีความเสี่ยงแล้วทำยังไงต่อ คิดกำปั้นทุบดินตรงไปตรงมาเลยตรงไหนที่เสี่ยงก็ย้ายออก นะเราก็บอกว่าเอ้มันเป็นไปได้เหรอนะฮะเป็นไปได้ครับเป็นไปได้คืออย่างนี้ครับบ้านทั้งหมดแปดสิบแปดหลังหรือร้อยกว่าหลังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเราเราจะต้องหาวิธีให้เขาย้ายออกวันนี้พรุ่งนี้ปีหน้าเลยไม่ใช่ นะหลังจากที่เราให้ข้อมูลเขาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับบ้านบางหลังที่ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเขาเสี่ยง เขากำลังจะต่อเติมเขากำลังจะขยายบ้านเขาบอกว่าเขาไม่เอานะบ้านบางหลังพอรู้ปุ๊บเขาบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวหน้าฝนเขาไปอยู่ที่สวน นะแล้วก็หน้าแล้งก็กลับมาที่เดิมนะเพราะฉะนั้นเรากำลังเห็นกระบวนการซึ่งถูกต้องตามหลักโลกเลยนะครับ ตามหลักของ ยู เอ็น ดี พี คือสุดท้ายมันจะไปจบที่ adaptation คือการปรับตัวของคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเองแต่เขาต้องรู้ข้อมูลก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเราทำหน้าที่บอกให้เขารู้ข้อมูล นะในขณะเดียวกัน เราก็หากระบวนการทางวิศวกรรมนะครับไปทำยังไงให้สำหรับคนที่ย้ายออกไม่ได้ในเร็ววันจะทำให้ปลอดภัยหรือคนที่กำลังจะก่อสร้างใหม่คือไม่ใช่ว่าเราไปแก้ของเก่าของใหม่ก็มาแบบผิดๆอีกนะมันก็แก้ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเราทำกระบวนการชุมชนอีกอันหนึ่งเรียกว่าข้อตกลงชุมชน นะเอาวิชาการเข้าไปจับเพื่อที่จะสร้างบ้านเขาเรียกว่า universal design ท่านได้ยินคำว่า universal design นึกก็นึกถึงคนพิการไม่ใช่ครับสำหรับความหมายของเราคือ สำหรับผู้สูงอายุสำหรับคนทุกประเภทและสำหรับทุกภัยพิบัติ นะ พื้นที่นี้พื้นที่สูงแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่น้ำท่วมดินถล่มมีแผ่นดินไหวด้วย ดังนั้นรูปแบบของบ้านต้องเหมาะทั้งแผ่นดินไหวน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มทั้งสามอัน นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับซึ่งตรงนี้ทีมงานวิจัยกำลังคุยกับชาวบ้านอยู่เราพยายามใช้วัสดุท้องถิ่นให้มากที่สุดและจะทำยังไงให้บ้านน่าอยู่อันนี้สำคัญที่สุด คือคือไม่ใช่ทำถูกหลักวิชาการแล้วก็เป็นของของไม่ใช่นะต้องน่าอยู่ด้วยต้องอยู่แล้วสบายด้วยนะอย่างเช่นในในทางวิชาการเราบอกว่าบ้านแบบนี้ครับนะฮะที่ใช้ไม้ไผ่ขัดเนี่ยปลอดภัยเพราะมันเบายกพื้นสูงมันดีชาวบ้านบอกว่าโอ้ไม่ไหวชื้นนะฮะหน้าหนาวก็หนาวนะฮะซึ่งเราก็จะไปแก้จุดเหล่านี้เพื่อให้เขาอยากที่จะทำนะครับนะฮะร่วมกับเรานะครับ อ่ากรณีที่ย้ายย้ายออกเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับย้ายไปแล้วนะครับที่บ้านอยู่สูงนะฮะที่เวียงแก่นนะครับย้ายทั้งหมู่บ้านเลยนะครับนะฮะเพราะมันอยู่ไม่ได้ปีที่แล้วขยับทั้งหมู่บ้านเลยก็ย้ายได้นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่าอ้าวแล้วบ้านก็ยังไม่ได้ย้ายแล้วจะทำยังไงจะเตือนไปยังไง เราทำกระบวนการอีกอันหนึ่งครับคือเราเอากระบอกวัดน้ำฝนเนี่ยนะครับไปให้ในแต่ละโซนของหมู่บ้าน นะกระบอกวัดน้ำฝนนี่ก็ง่ายๆเลยครับมีเกณฑ์ที่วิจัยมานะครับนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เขาวัดค่าน้ำฝนเพียงแต่ว่าเวลาเขาวัดทุกวันเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลเข้ากับ ไลน์ แอปพลิเคชันเราแล้วมันก็จะออกเป็นข้อมูลออกมาว่าในตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะมันมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงยังไง ซึ่งถามว่าการตัดสินใจว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยกำหนดยังไงนะฮะมันจะมีงานวิจัยที่เราทำโดยทุนวชอยู่แล้วนะครับที่วิจัยมาว่าค่าน้ำฝนสะสมและน้ำฝนรายวันเท่าไหร่ถึงจะเกิดเหตุ นะมันก็ไปโผล่ตรงนี้เพื่อให้ผู้นำชุมชนและทุกคนได้เห็น นะประเด็นสำคัญหลักสำคัญในการจัดการภัยพิบัติโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับคือทำยังไงให้เขาจัดการตัวเองได้ทำยังไงให้เขาหนีออกมาด้วยตัวเองได้การตัวเองแต่เรา supply ข้อมูลและเครื่องมือให้นี่คือ community base นะครับนะนี่คือตัวอย่างที่ทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ร่วมกับทางมูลนิธิโมชนะไทยที่ในพื้นที่นะครับแล้วก็รูปแบบบ้านนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าเรื่องรูปแบบบ้านเนี่ยเราทำงานกับพอชนะฮะองค์กรชุมชนร่วมไปนะฮะเพราะว่าพอชก็มีงบซ่อมสร้างของเขาแล้วก็งบโครงการของเขานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราพบมากก็คือว่า หมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงดินถล่มหรือน้ำหลากเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ออกแบบโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะ กับการอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ดินถล่มเนี่ยไม่มีกำแพงกันดินเลยครับคือตัดอย่างเดียวเลยมันก็จะพร้อมสไลด์นะครับเราก็ออกแบบนะฮะตัวกำแพงกันดินแบบอย่างง่ายนะทำแบบดินผสมซีเมนต์เนี่ยแหละครับนะแล้วก็พัฒนามานานแล้วนะครับแล้วก็ทำร่วมกับพอชเดี๋ยวจะใช้งบของพอชในการสร้างในบางพื้นที่ให้กับชาวบ้านได้เห็นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดครับที่ อยากจะเล่าให้ฟังครับขอบคุณครับ